กระสือล้างแค้น เสียงจักจั่นร้องระงมในยามเย็น แนนเดินกลับบ้านพร้อมตะกร้าผักที่เธอเก็บมาจากสวนหลังบ้าน ท้องฟ้าเริ่มมืดลงเรื่อยๆ แต่เธอไม่รีบร้อน เด็กสาววัย18ผู้มีดวงตากลมโตและผิวขาวเนียนเดินผ่านลานกว้างกลางหมู่บ้าน แล้วยิ้มทักทายชาวบ้านที่นั่งพูดคุยกัน กลับมาแล้วเหรอแนน วันนี้ไปเก็บผักอะไรมาบ้างลูก ยายคำ หญิงชราผมขาวโพลนทักถามด้วยรอยยิ้ม เก็บผักกาดกับมะเขือมาขยาย ดูสิ งามงามทั้งนั้นเลย แนนยกตะกร้าให้ดู ยายคำพยักหน้าชื่นชม เก่งแล้วลูก อย่าลืมแวะมาหายายบ้างนะ มีขนมทำไว้ให้ แนนพยักหน้า ยิ้มอย่างสดใส แต่เธอสังเกตเห็นชาวบ้านบางคนที่นั่งอยู่ไกลออกไปมองมาที่เธอด้วยสายตาแปลกๆ อยู่ดีอยู่ดี ลูกวัวของบ้านผมก็ตายโดยไม่รู้สาเหตุ เธอได้ยินเสียงลุงสมคิดพูดกับกลุ่มชาวบ้าน บ้านฉันก็เหมือนกัน ไก่หายไปตัวหนึ่ง พอเช้ามาเจอแต่เลือดเต็มเล้า แม่ค้าขายของในตลาดเสริม แนนไม่ได้สนใจนัก เธอโบกมือลายายคำแล้วเดินกลับบ้านที่อยู่ห่างออกไปอีกหน่อย บ้านเล็กบ้านเล็ก ที่เธออยู่เพียงลำพังตั้งแต่แม่เสียไปเมื่อ2 ปีก่อน คืนนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นในยามดึก แนนลุกจากเตียงด้วยความงัวเงีย ใครคะ เธอถามเสียงสั่น แนนเปิดประตูหน่อย เราต้องคุยกัน เสียงผู้ใหญ่บ้านดังมาจากนอกประตู